สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาชมการเสียบยอดอะโวคาโดนะครับจากต้นตอกล้าเพาะเมล็ด ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับเป็นมีดคัตเตอร์แล้วก็ริบบิ้นพลาสติกใสอันนี้ก็เป็นถุงใสสำหรับควบแน่นป้องกันการคลายน้ำตัวนี้แน่นอนครับเป็นยอดอะโวคาโดพันธุ์ดีที่เราเตรียมมาแล้วและอันสุดท้ายก็คือนี่แหละครับ พระเอกเราก็คือต้นตอซึ่งเป็นอะโวคาโดที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้นะครับซื้อมากินแล้วก็มีเมล็ดเยอะก็ลองเพาะพันธุ์ดูก็ได้ตามที่เห็นนะครับเราจะมาเสียบยอดกัน ทำไมต้องเสียบยอดล่ะทำไมไม่ปลูกเลยปลูกเลยไม่ได้เลยได้ครับแต่ว่ามันให้ผลผลิตช้าใช้เวลาหลายปีแล้วก็โอกาสที่มันจะกลายพันธุ์ก็มีเยอะนะครับ อันดับแรกเราก็ตัดต้นตอให้มีความยาวประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับด้วยมีดที่คม เสร็จแล้วเราก็ผ่ากลางนะครับผ่าตรงกลางเพื่อที่จะใช้ยอด อะโวคาโดพันธุ์ดีเสียบลงนะครับความลึกของ อ รอยที่เราผ่าตรงนี้ก็ประมาณสักนิ้วครึ่งประมาณนั้นโดยประมาณนะครับ ถัดมาเราก็มาเตรียมความพร้อมยอดอะโวคาโดพันธุ์ดีที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ซึ่งก็มีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะครับโดยประมาณ ตัดใบออกให้เหลือนิดหน่อย นะครับ เสร็จแล้วใช้มีดคมนะครับ เฉือนยอดอะโวคาโดพันธุ์ดี เฉือนให้เป็นรูปลิ่ม ที่พริ้วเรียวสำคัญขั้นตอนนี้ต้องอย่าให้บอบช้ำแล้วก็อย่าให้สกปรกนะครับ เป็นรูปลิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเฉือนสองด้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปบนต้นตอ ซึ่งเป็นอะโวคาโด พันธุ์เพาะเมล็ดนะครับ ช่วงนี้จัดให้เข้ารูปเข้ารอยให้แผลทั้งสองส่วนนั้นสนิทนะครับเสร็จแล้วก็ นำพลาสติก สีใส นะครับมาพันจากข้างล่างวนขึ้นไปข้างบนนะครับ สาเหตุที่พันจากข้างล่างไปข้างบนก็ป้องกันเวลาโดนน้ำมันจะไม่ซึมเข้าไปข้างในได้เหมือนเรามุงหลังคาต้องมุงจากข้างล่างไปข้างบนนะครับ หมุนเป็นเกลียวขึ้นไปสักรอบสองรอบนะครับ ช่วงนี้เราก็ พยายามบีบให้แน่น หาวิธีที่จะทำให้เนื้อทั้งสองส่วนนี้แนบชิดติดกันได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ รอบสุดท้ายก็หมุนขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วก็ผูกเพื่อป้องกันการ คลายตัวของริบบิ้นที่เราใช้ผูกนะครับ แค่นี้เองครับท่านผู้ชมครับง่ายไหมครับใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับวิธีการเสียบยอด เหลือขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการคลุมด้วยถุงพลาสติกใสนะครับถุงพลาสติกใสเนี่ยอาจจะใช้เป็นถุงร้อน หรือเป็นถุงหูหิ้วก็ได้ขอให้เป็นพลาสติกใสที่แสง ส่องผ่านได้นะครับ เสร็จแล้วก็รวบให้เรียบร้อย ให้พ้นจากแผลนะครับพ้นจากแผลที่เราเสียบยอดน่ะ เสร็จแล้วก็มัดด้วยเชือกให้แน่นเพื่อป้องกันการคลายน้ำหรือการระเหยของน้ำนั่นเอง ด้านล่างไม่จำเป็นต้องไปคลุมเพราะว่า มันมี รากที่จะส่งอาหารขึ้นมาหล่อเลี้ยง ได้แต่ส่วนยอดนี้มันยังไม่เชื่อมต่อกัน ดีพอเราก็ต้องป้องกันการคายน้ำครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับง่ายนิดเดียว จากนั้นเราก็จะไปวางไว้ในร่มนะครับห้ามโดนแดดเด็ดขาดช่วงนี้ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเช้าเย็นแค่นี้ครับ รออีกประมาณสักหนึ่งเดือนก็ไปปลูกได้แล้วครับ